พร้อมแล้วเนาะ
ตอนนี้นะคะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย
อาจารย์คอย
เราจะมารับชม
ตรงนี้ค่ะได้เวลาเรียบร้อยค่ะเชิญ
เดี๋ยวผมช่วย
ครับตอนนี้ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับเราก็จะเคลื่อนขบวนนะครับ ไปยังเจ้าสาวนะครับ โอ้ด้วยกันนะครับรับด้วยนะครับ โอ้ ย โอ้ยโอ้ย
ผม
โอ้ ย ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วมาแล้วจริงๆครับท่านวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ ย โอ้ย ครับวันนี้นะครับเจ้าบ่าวครับน้องไอซ์ครับแต่งชุดนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับวันนี้นะครับเจ้าบ่าว ตอนนี้ก็จะรับ ขบวนก็จะมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้นะครับ
โอ้โหรับแล้วนี่
นะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้ ครับตอนรับขบวนนะครับ ครับทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะวันนี้นะครับ ทำด้วยช่วยกันขันหมากขบวนมาแล้วนะครับตอนนี้ สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ ครับก็มี นะครับมีเพื่อนเจ้าบ่าวมาด้วยนะครับมี นะครับทรัพย์สินเงินทองนะครับมีหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันครับ สวยงามมากๆเลยนะครับมีส้มด้วยนะครับส้มด้วย ทุกคนก็มาพร้อมกันนะครับเพื่อที่จะร่วมขบวนขันหมากนั่นเองนะครับ ทุกคนมาในชุดสีชมพูนะครับเป็นสีแห่งความรักนะครับ เป็นสีแห่งความรัก นี่แหละคือร่วมด้วยช่วยกันนะครับอันนี้คือกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับทุกคนก็มาแล้วครับขบวนแห่ ประตูเงินประตูทองที่จะ ด้วยช่วยกันนะครับ